ขอบคุณค่ะ
สุดยอดสุดยอดพอมาก
มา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 นั่งเลยนั่งเล
โอ้โห
ยโอ้ยดึงกับ
ขอบคุณค่ะ
น้ำแข็งทำไมสวยขนาดนี้อ่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
อุ้ยบูมโอ้โหถ้าจะต่ำค่ะ มึง ขอบคุณค่ะเพื่อนเกือบเห็นเป็ดเป็ดเลย มามามา
มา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 
ยูจินนี่คนนี้ชื่อน้าน้ำแข็งที่หนูฟังเพลงเวลาหนูอาบน้ำหนูจำได้ไหม ยูจินค่ะ
ตอนนี้สนใจ
ช่างมันเถอะลูก อย่าไปสนใจที่หมามีพูด ยูจินชอบแก้วมากตอนนี้
แก้วแก้วน่ารักมาก
มาค่ะวันนี้มากับแบรนด์แจ่มใสแบรนด์ที่แบบว่าดังมากแล้วก็จ้างเจนนี่ตั้งแต่อุ้ยกระพงกาแฟ
สด
จ้างโอเคยูจินลูกน่ารัก
แจ่มใสคือสุดทุกตัวค่ะทุกคน
ยูจินน่ารัก มึง
เราดูด้วยนะขยัน
เอาจริงนะ อ่ะถ้ากูตั้งหมดตามที่ลูกค้าก็ส่งมามึงดู อ่ะ
ยังไม่หมดนะมึงเนี่ย
เนี่ยอ่ะพวกเราก็คือไม่ต้องเห็นหน้าอืมโอเคคนไหนเป็นเจ้าของแบรนด์แจ่มใสคะ
นี่เล
สวัสดีค่ะไม่เคยเจอเลยเนาะ
ย โอ้ย
หรือเจอวะ
เจอตลอดเจน
ที่ไปรายการแฉจบโอเคบูมว่าถือข้างหลัง
ใช่
จบ
ถ้าถือตรงเนี้ยดูทรงแล้วไม่เห็นหน้าพวกเราแล้วอ่ะขอราคาโปรของแจ่มใสหน่อยค่ะ
วันนี้มาจัดโปรให้แบบจุกๆเลยนะคะอยากจะบอกว่าโปรวันนี้คือสุดคุ้มแบบคุ้มมาก
อืม
ปกตินะคะบัตรออเรนจ์ของเรานะคะทุกคนขาสามห่อนี่ก็คือเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะแล้วก็วันนี้แถมแก้วไปอีกด้วยนะคะแก้ว colorful แบบน่ารักน่ารักแบบนี้เลย
เท่าไหร่นะ
เก้าร้อยเก้าสิบบาทได้สามห่อใหญ่แบบนี้เลยค่ะ
แล้วก็แก้วหนึ่ง
แล้วก็แถมแก้วหนึ่งไปอีกด้วยแต่ว่าวันนี้เราไม่เอาเก้าร้อยเก้าสิบ
ฮะ
จ้ะ
เราเอาแค่สามร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้น
ว้าว ไม่ไม่อีกแบบนึง
เดี๋ยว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 เอาใหม่เอาใหม่ สามห่อใหญ่นี้แก้วหนึ่งใบ
สามห่อ
ใช่ค่ะปกติเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ลูกค้ากดได้สามสามเก้าได้สี่ชิ้น
ใช่
แก้วหนึ่ง
ฮะ
คุ้มแบบคุ้มมากๆใช่ค่ะ
แจ่มใสสามใช่ อืม อ่ะขยับมาหน่อย
ก็อยู่ที่แล้วแต่ดวงใครจะได้นะคะทุกคนค่ะบางคนได้ส่วนลดทาง
โอเค
TikTok แบบเยอะมากๆอ่านี่เลยคือเราลดแบบจัดคุ้มแบบคุ้มมากๆให้ทุกคนเลยนะคะวันนี้
อืม เกินเหตุมาก
เอฟ ซี แบบว่ารอแล้วไงพี่ๆ เอฟ ซี ก็คือตั้งหน้าตั้งตารอวันนี้คือมาจัดโปรให้แล้ว
ชอบลูกสาวฉันมากตอนนี้
อยากจะบอกว่าห่อแบบห่อกระสอบนี้ใหญ่มากๆเลยนะคะทุกคนค่ะห่อใหญ่แบบนี้ก็คือแบบสามสิบซองเลยอ่า
ยูจินเอาแก้วสีอะไรมามีเก็บไว้ให้
หนูอยากได้ไหนลูกแล้วหนูดูดอย่างเดียว
อันนี้ให้เจนนี่นะคุณพี่ได้เลยค่ะ
เอ อ
นี่
อ่าอยากจะบอกว่าแก้วใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคนค่ะยูจินชอบมากดูดใหญ่เลยตอนนี้
อ๋อ ได้สามห่อใหญ่นะได้ทั้งหมดเก้าสิบซองกินนานๆสามเดือนไปเลย
ใช่ค่ะ ใช่
ถ้าวันนี้เราได้สี่ล้านบาทเราจะขายซัมซุงกับแบรนด์แจ่มใสแค่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดบา
คุ้มมากๆเลยนะคะตอนนี้
ซัมซุงคือเจนนี่ซื้อเองนะ
ใครที่อยากได้นะคะ ทุกคนค่ะอยากจะบอกวันนี้เรามาจัดโปรให้แบบพิเศษมากๆแล้วนะคะ ปกติคือราคาแบบ สูงนะคะเก้าร้อยเก้าสิบแต่วันนี้เราเอาแค่ห้าร้อยห้าสิบเก้าบาทสามร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้น
โซดาอยู่ใกล้ๆด้วยนะ
ได้เลยค่ะ
อยากอยู่ใกล้ๆน้ำแข็งเนาะพี่เป็นโซดาก็ได้
ลูกค้ากดได้สามสามเก้า
สามสามเก้า
สามสามเก้าโอ้ย
แรงมากตัวนี้นะคะทุกคนเป็น
คุ้มมาก
Blood Orange หรือว่าเป็นวิตามินซี หนึ่งพัน มิลลิกรัมตัวนี้นะคะ
ใช่
กินเข้าไปลูกค้าได้อะไรบ้างอ่าพวกผิวพวกความ glow ความฉ่ำใครนอนน้อยพักผ่อนน้อยนะคะ ตัวนี้จะช่วยได้แล้วก็ที่สำคัญเสริมภูมิคุ้มกันดีมากป่วยบ่อยหรือเปล่านอนดึกหรือเปล่าหน้าโทรมหรือเปล่าแกต้องกิน Blood Orange นะ Blood Orange เป็นส้มเลือดที่เข้มข้นมากในกลุ่มของวิตามินซีและตัวนี้นะคะเขาให้ไปเลย
ใช่
หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อหนึ่งซอง คุณจะกินมากกว่าสองซองก็ได้ ถ้าคุณอยากเปลืองแต่บอกเลยว่าแค่หนึ่งซองต่อหนึ่งวันก็ได้รับเต็มที่แล้วเพราะร่างกายคนเราได้รับวิตามินซีแค่วันละ หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อหนึ่งซองค่ะ
โอ้โหเลิศแบบเลิศมากๆเพราะตอนนี้น้ำแข็งก็ทานเป็นประจำทำมาเป็นปีกว่าแล้วนะคะทุกคนใช่ค่ะ
จริง อันนี้ของน้ำแข็งเหรอ อยากได้แบบนี้บ้างอ่ะทำให้หน่อยสิ
ได้เลยชงเลย
แกไปใส่น้ำแข็งให้ฉันยูเอาด้วยยูเอาด้วย
นี่ เดี๋ยวด้วยน้องนิวเอาด้วย
ใส่น้ำแข็งครึ่งแก้วพอยูเอาด้วยให้พี่ใส่ให้นะคะ ได้ค่ะแม
น้องยูจินชอบแก้วมากๆแก้ว
่ลูก
colorful ตัวนี้นะคะสั่งทำพิเศษเลยอยากจะบอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออเดอร์คือแบบรัวมาก
จริงเหรอ ว้าว นี่ทุกคนสุดยอดมากอยากจะบอกว่าปังสุดๆเลยวันนี้
จริง จะเก้าเก้าเก้าบวกแล้ว
อ่
เย
โอ้
า
้
พี่น้ำแข็งกินบ่อยไหม
ตัวนี้น้ำแข็งทานเป็นประจำค่ะทุกคนค่ะทานมาต่อเนื่องเลยใช่
ขึ้นร้องเพลงต้องใส่พลังนะ
ก็คือตอนขึ้นเวทีนะคะก็เอาตัวนี้ขึ้นไปทานด้วยนะคะทุกคนค่ะตัวนี้มันสดชื่นด้วย
เออ ถึงว่าออร่ามากออร่ามาก
ตัวนี้ช่วยในเรื่องผิวมากๆพักผ่อนน้อยด้วยนะคะทุกคนค่ะคอนเสิร์ตทุกวัน
อันนี้อย่าใช้ผิดวิธีนะบูม
ไม่ใช่
ใช่ค่ะขอโทษทีเพื่อน
หมายถึงเอาแหย่หูนะคะอย่านะคะ
สั่งแล้ว เดี๋ยวโอเค อ่าแม่เปิดให้ทางนี้ลูกมาทางนี้แม่เปิดให้
น้องเปิดไม่ได้มันนี่ อ่า
มาค่ะ เปิดให้ไหม
อ่าให้คุณนี่เปิดให้
โอเค
เออคุณแม่คนเดียวเท่านั้น
อยากจะบอกว่าเราได้แก้วน่ารักน่ารักแบบนี้ไปอีกด้วยแล้วค่าสีไปให้นะคะทุกคนค่ะอยากจะบอกว่าหาที่ไหนไม่ได้เป็นแก้วแบบสั่งทำพิเศษเลยนะคะแล้วก็สามห่อใหญ่แบบนี้นะคะทุกคนค่ะสารสกัดของมันเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นกลูต้าคอลลาเจนตัวนี้ช่วยในเรื่องผิวขาวโดยเฉพาะเลยนะคะทุกคนค่ะเรื่องขาวเรื่อง
จ๋า เออ
glow เรื่องใสนะคะ
มีการชงมาให้ด้วยเออเก่งจังเลยวะว่าจะชงชง
ลดฝ้าลดสิวอีกด้วยนะคะน้องๆหนูๆคนไหนก็สามารถทานได้เลยนะคะตั้งแต่สิบสามถึงสี่ปีสามารถทานได้เลยนะคะทุกคน
อ่าหนูไปเอาน้ำอย่างอื่นพี่ซูเอาน้ำอย่างอื่นให้น้อง
คอลลาเจนไดเปปไทด์นี่ทำให้ผิวเราลื่นด้วยนะคะพี่จ๋า
น้ำส้มใส่ใส่ส้มนิดเดียวของแม่
บำรุงเล็บบำรุงผมอีกด้วยคอลลาเจนตัวนี้พี่เจนนี่สุดยอดมากๆทานเป็นประจำทานต่อเนื่องแล้วทีมงานน้องน้ำแข็งคือทานทุกคนเลย
ได้ค่ะ จริงปะเพราะถ้าแกทานเขาก็ได้กินกันทั้งวงอะเนาะ
ใช่ ใช่นะคะแล้วเพราะว่าตัวนี้ทุกคนพักผ่อนน้อยค่ะทุกคนค่ะแล้วตัวนี้คือตอบโจทย์มากๆเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายอีกด้วย
เออ อ่ะยิ้มให้ตากล้องเอ้ยยิ้มให้กล้องค่ะบูมอย่ายิ้มให้ตากล้องยิ้มให้กล้อง
ฮะ
อ่า
ห้าสี่สามค่ะ
นับแค่ห้าสี่สามนะคะพี่
ห้าสี่สาม
สองหนึ่ง
สองหนึ่งโอเคค่ะ
นับได้เท่านี้
อุ้ยตอนนี้นะคะแสนแตกแล้วค่ะ
โอ้
เย
ย้
แรงมาก
เลิศมาก
ทุกคนฟังดีๆนะได้สามห่อใหญ่กับแก้วหนึ่งใบ
สามห่อใหญ่ใช่ค่ะ
แล้วแก้วคือขอโทษนะ กินทั้งเดือนมั้ง
กินทั้งเดือน
ได้ไหม
กินได้ทั้งปี
แต่แก้วสวยดีไซน์สวยมาก
ใช่นะคะทุกคนค่ะแล้วก็มีหลายสีมากๆค่ะสีไปให้ทุกคนอยากจะบอกว่าถูกใจ
อืม สีม่วงหายนะ
สีม่วงยูจินขโมย
ยูยูยูไง
<laughs> ยูจินชอบมากอยากจะบอกทุกคนค่ะแล้วอยากจะบอกว่าห่อใหญ่เนี่ย
โอ้
ไม่ได้เรียกว่าห่อบางคนบอกว่าทำไมห่อใหญ่จังเขาเรียกกระสอบนะคะทุกคนค่ะ
จ้ะ
สามกระสอบเลย
อืม
จากปกติเก้าร้อยเก้าสิบเราไม่เอาเราแค่สามร้อยห้าสิบ
นี่ค่ะ ถ้าสี่ล้านช่วยขายร้อยสิบเอ็ดบาทกับพี่หน่อยนะ
จริงเหรอได้สิเอาเลย
เออ
กดเลยรีบกดเลยจะสี่ล้านแล้ว
รีบกดเลยนะคะทุกคนค่ะสามกระสอบใหญ่สามร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้น
เอาจริงนะราคานี้เนาะเจนนี่อยากจะบอกเจ้าของแบรนด์นะคะ
ค่ะ
แค่แก้วก็คุ้มแล้วค่ะ
อ่ะ
จริง
ให้แจ่มใสไปอีกสามห่อ
คุ้มมากๆทุกคนค่ะ นี่เลยเอาไปทานต่อเนื่องยาวๆได้เลยนะคะพี่ๆจ๋า
มึงได้ชิมหรือยังอ่ะ
อ่ะยัง
อยากจะบอกว่าอร่อยมาก
มึงเข้มข้นมาก
กูขอกินแบบฟิลอุ่นนะ
เข้มข้นมากขนาดว่าใส่น้ำเยอะนะเนี่ย
หนูอันนี้
หนูยังไม่ดูดไง
เข้มข้นมาก
ฮะ
หนูยังไม่ดูดให้พี่ดูดก่อนเลย
ฉันดูดก่อน
อันนี้กินตอนไหนได้นะคะพี่ท้อง
อ่ะหนูดูดก่อนเหรอ
เอออ่ะเกรงใจก่อน
ว่างหรือว่าหลังอาหารคะ
อ่ะได้
ดูดก่อนแล้วพี่ดูดต่ออ่ะ
โอเค
พี่คะท้องว่างหรือหลังอาหาร
เราจะไม่รังเกียจกัน
โอเค
หลังอาหาร
ไม่มันก็จะมีอันนี้แล้วแบ่งกันนิดนึงไหมล่ะนี่เอาแก้วใหม่นะมาเออหนักสัว
โอเคได้มาหนูแบ่งให้ เราชงทางไหนเราเทแบ่งเหรอ
เมื่อย เนี่ย วิธีร่วมสาบานมา
เขาจะเทแบ่งเตี๋ย
อะไรนะ
เออบอแบ่งก็ได้เอามาดูน้ำกันก็ได้มะ
วิสเตียอะไรนะ
จะเปลี่ยนหลอดเปลี่ยนหลอดให้ก็ได้เอา
ร่วมสาบาน เออร่วมสาบานกับน้ำแข็งแล้วตอนนี้
กูชอบจังเลย
เราจะสาบานว่า
มาสาบานว่าอย่างล่ะมา
มาจากไหนล่ะอ่ะ
เออเอามามาแทงให้เอื่อยซิเนี่ย
วิสเตียสาบานก็มาว่ะ น้ำแข็งงานเยอะไหม
นี่แหละ งานเยอะค่ะงานเรื่อยๆค่ะงานทุกวันเลยใช่
อีบูมึงได้ยินหรือยัง ก็ตอบเบาๆนะ
สดชื่นวะ
แต่เราดูเจ็บมากเลยอะงานเยอะค่ะงานเรื่อยๆงานทุกวันเลย
อุ้ย
พี่เจนนี่ก็เหมือนกันนะ
เอาล่ะเอา
ถ้าสี่ล้านบาทเราจะขายซัมซุงร้อยสิบเอ็ดบา
อ่ะ เย
ท
้ เอาแล้วเอาแล้วพี่น้องจ๋า
บัวติน้ำแข็ง
มามา
รีบกดเลยนะคะใครที่อยากโกลอยากผิวใสนะคะทุกคนค่ะตัวนี้แนะนำเลยนะคะ
ได้ขายซัมซุงกับเรา
มีคนถามว่าหนึ่งห่อมีกี่ซองคะ
หนึ่งห่อมีสามสิบซองค่ะ
ลูกค้าที่ให้ไปกินสามเดือนจ้ะ แก้วหนึ่งใบกินได้สามเดือนเวลาหมดแล้วแต่เราขอสี่ล้านบาท
อ่า แก้วใหญ่มาก มา เรามาลุ้นกันทุกคนค่ะ ตอนนี้ยูจินชอบมาก
รสชาติอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยอร่อยมากเลยค่ะ
สีเขียวสวยมากอ่ะ
สีเขียวสวยมากสีชมพูก็สวยทุกคน
นี่ชมพูดำ
นี่อันนี้สวยสีดำ
เอาเวลาร้องเพลงขึ้นเวทีเนาะกินแจ่มใสแล้วก็ขึ้นเวที
อร่อยไหม
แซ่บ
แซ่บแซ่บแห้ง
เฮ้ยแจ่มใสก็ซื้อบูธได้ยังวะซื้อแล้วค่
ซื้อแล้วค่ะ
อ่า
ะอุ้ยจะได้กินแจ่มใสตลอด
กินทุกวันไหมคะ
จริงกินทุกวัน
กินทุกวัน กินทุกวัน
นี่ค่ะ
โอ้โห
โอ
ดูสิ
้
อะไรนะคะ
อ่ะของพี่น้ำแข็งอะ พี่น้ำแข็งอาบลูกแบบนี้ก็เรียกอาบ
อ้าว กินทั้งปีลูกอันนี้
คนมันเลิศมากเลยนะคะแล้วมุมก็จะกินทุกวันด้วยนะเนี่ย
สีแดงเยอะ
เล
จริงิ
อ่า
ศทุกคนอีกหนึ่งหมื่น
ใครที่ร่างกาย
ทุกคนกดเลยกดเลย
บาท อีกเก้าพันบาทใครไม่แชร์ห้ามกดตะกร้าซัมซุงนะคะเด็กๆขึ้นตะกร้าซัมซุงมาเลยค่ะ
มาเลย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  ตื่นเต้นแทนอ่ะ
ให้แกะหรือไม่แกะ ให้แกะหรือไม่แกะ ต้องถามคนที่จะได้
อ่า คนที่จะได้ให้แกะไหมคะ
สี่ล้านกระแจมใส่จ้า
หนูน่าจะได้ค่ะหนูให้แกะ ให้แกะไหมคะ
อ่ะให้แกะเนาะอย่างน้อยได้เห็นเครื่องว่าเป็นยังไง
ให้แกะเนาะ อย่ากดนะ
เอากดนะ
<laughs> น่ะอันนี้จะกดใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่มีสปอนนะพี่ไปซื้อมาเอง
อ่า
พี่อยากให้คนร่วมกับเรา สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด สิบสองจุดสิบสอง รายละเอียดออกวันที่สิบห้านะคะ
แล้วทุกคนแกะเลย
พูวิลล่าหนึ่งหลังค่ะ มาอีกนะ มากับแจ่มใสนะ
ได้เลยค่ะ
ถ้ากินจริงก็ต้องมากับตัวที่กินจริงนี่แหละ มันจะได้แบบว่าอธิบายถูก แกะเลยค่ะ อนุญาตแหมอยากกับของแกเลยนะ
<laughs>
ใครไม่แชร์ห้ามกดตะกร้านี้นะคะ ขออนุญาตแกะให้กับว่าที่เจ้าของดูว่าของเราเครื่องจริงไม่ใช่ของปลอมนะ
ตื่นเต้นทำไมคะได้เหรอคะ
มามามา พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง วันนี้เรารัวมาก
แกะตรงนี้
อันนี้ชิ้นที่สี่ของวันแล้วนะ แกะตรงไหนนะ
ตรงนี้ไหมคะ
พี่ขอโทษ
<laughs>
เอ้ย คนงานเยอะ
เอา
นี่ค่ะ ว้าว
นี่โอ้
อันนี้เรา
แจกจริงนะทุกคนนะ
แก ฉันทำอะไรที่ไม่จริงไม่ได้
อ่า
ชีวิตฉันทำอะไรแบบนั้นได้หรอ แค่นี้ไม่ทำคนก็ดราม่ากันเยอะแล้ว นี่คือเครื่องที่คุณจะได้
โอ้สวยมาก
คนที่ไม่แชร์ห้ามกดนะคะ คนที่ไม่แชร์ห้ามกดนะคะ หุยพี่ทาทายัง
กดแชร์ด้วยนะคะทุกคน
มามี
มาค่ะ พี่ฉัตรถ้าวันนี้หนูร้านแตกไปกับพี่ฉัตรหนูจะแจก iPhone สิบเจ็ด Pro Max ในในไลฟ์พี่ฉัตร
ได้เลยแต่งแน่นอน
มา นับถอยหลังค่ะ ปักน้ำแข็งติดโทรศัพท์ อันนี้ก่อน นับถอยหลัง
ใครจะได้ทุกคนตื่นเต้น หรือจะเป็นเรา
นับถอยหลังใครไม่แชร์ห้ามกดนะ
หนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาท กดแอบกดเหรอ
อยู่นี่ค่ะรอแล้วรอแล้ว
ไอตาลไม่ถ่ายคลิปแล้วอ่ะมันกดมันไม่ยอมถ่าย
นี่รอแล้วรอ
กดเลยเหรอ
คลิปแล้ว
รอแล้วรอแล้ว
ตื่นเต้นเลยนะ
แชร์แล้ว
แชร์แล้ว
แชร์แล้วค่ะ
แชร์แล้ว
นาทีทองนาทีทอง
แชร์แล้ว
เจ้าของแบรนด์มายืนโชว์แจ่มใสหน่อยไหมคะได้ค่ะ
ได้ค่ะ
เรามาฉลองไปด้วยกันในกับ